กรีนโอ๊กที่เราเพาะไว้แล้วนะคะ ถัดหลุมของพีชมอสนะคะ มาดูข้างๆกัน ตัวนี้ก็จะเป็นดินปลูกที่แม่ลุงทำเองนะคะ กรีนโอ๊กเหมือนกันนะคะ เปรียบเทียบนะคะ ก็ดูแล้วก็มีการเจริญเติบโตดีทั้งคู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการย้ายลงกระถางหรือว่าลงถุงดำที่เตรียมไว้นะคะ นี่คือถุงดำที่แม่ลุงเตรียมไว้ขนาด 4 คูณ 7 นิ้วนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ถุงเพาะอันดับแรกรดน้ำก่อนค่ะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ในถุงเพาะในถุงปลูกของเรานะคะ ก็ตอนนี้ต้นเขาก็เริ่มแข็งแรงดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้ช้อนตักดินขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เอาลงไป ในถุงดำที่เราเตรียมไว้ เราทำหลุมไว้ขนาดเท่ากับ ต้นที่เราจะเอามาลงนะคะ นี่แม่ลุงตักมาทั้งหลุมเลยนะคะ ก็ใส่ไปในดินเลยนะคะ ใส่ลงในถุงเพาะของเรา ตั้งลำต้นให้ตรงนะคะ ที่แม่ลุงใช้ดินที่ปรุงเองนะคะ เป็น กรีนโอ๊กเหมือนกันกับถาดพีชมอส เราก็จะทำการย้ายลงใส่ ในถุงเพาะของเรานะคะ นี่เป็นถุงขนาด 4 คูณ 7 นิ้วนะคะ แล้วก็รดน้ำลงใส่ในดินเรา แล้วก็ทำเป็นหลุมแบบนี้นะคะ ขนาดพอดีกับ หลุมเพาะของเรานะคะ วางไว้กึ่งกลางถุงนะคะ ให้รากเขาได้ดูดซับอาหารเต็มที่นะคะ แล้วก็ขนาด 4 คูณ 7 นิ้วนะคะ ก็ เป็นถุงขนาดใหญ่ขึ้นมาระดับหนึ่งก็จะพอเหมาะกับช่อของผักสลัด แม่ลุงก็ใช้เป็นแคร่ไม้ไผ่นะคะ ในการ จัดการพื้นที่นะคะ ตัวอย่างของที่บ้านแม่ลุงทำนะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้พื้นที่ด้านล่าง แล้วก็ทำชั้นบน แบบนี้นะคะ อันนี้ก็กระเจี๊ยบเขียว ออกผลแล้วนะคะ เหตุผลที่เราใช้ช้อนตักเลยนะคะ ก็คือเพื่อให้รากของเขายังอยู่ ในดินก้อนเดิมนะคะ หรือว่าเราจะเอาลงใส่ในล้อยางก็ได้นะคะ ในหลุมล้อยางของเรา อันนี้แม่ลุงปลูกผักคะน้า เห็ดหอมนะคะ แล้วก็ดอกชมจันทร์นะคะ ต้นดอกชมจันทร์ ค่ะ แล้วก็เอาห่างกัน สักฝ่ามือหนึ่งนะคะ แต่ละต้น สามารถปลูกรวมกันได้นะคะ แต่เว้นระยะห่างให้เขาออกช่อนะคะ ให้เขาแตกช่อได้เป็นช่อใหญ่ๆ นี่ก็มีผึ้งมาแล้วนะคะ ผึ้งเขามาผสมเกสรดอกไม้ให้เรานะคะ เราเว้นระยะห่างประมาณ1ฝ่ามือนะคะ นี่ก็ได้ประมาณ 4-5 ต้นได้อยู่นะคะ ปลูกล้อมต้นดอกชมจันทร์เลยนะคะ น้ำให้ชุ่มนะคะ เราจะทำการรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ต่อจากนี้ก็จะอยู่ประมาณ 30 วันนะคะ ให้ต้นเขาเจริญเติบโตออกช่อนะคะ